รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นักศึกษาใน สาม สาขาวิชาและคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร ร่วมกันส่งมอบนวัตกรรมหุ่นยนต์ส่งเวชภัณฑ์อาหารและยาแก่แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสกลนครจังหวัดสกลนคร พร้อมได้สอนการบังคับหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์ทำงานแทนบุคลากรทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดภาระของบุคลากรในการส่งอาหาร ยา สิ่งของแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลดโอกาสสัมผัสที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยท่าน เลขาสุเทพแก่งสันเทียนะครับ มอบนโยบายให้ทุกวิไลนะครับในการที่จะพัฒนาผลิต หุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือ ทางการแพทย์นะ ในช่วงโควิดซึ่งวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยตั้งแต่ โควิดรอบแรกนะครับปีที่แล้วเนี่ย เราได้ช่วยเหลือทางโรงพยาบาลนะครับในการผลิตหุ่นยนต์ส่งยาส่งอาหารนะครับ สามตัวแรกซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ให้ทุนในการสนับสนุนทางวิไลเนี่ยเป็นผู้ผลิต
โรงพยาบาลสกลนครได้รับหุ่นยนต์ส่งเวชภัณฑ์อาหารและยาจากวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร เมื่อครั้งโควิดระบาดรอบแรกมาก่อนหน้านี้ สาม เครื่อง นำมาใช้งานในการช่วยส่งเวชภัณฑ์อาหารและยา ลดภาระแพทย์และพยาบาล และยังสามารถให้แพทย์พยาบาล สื่อสารกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้โดยไม่ต้องใกล้ชิด และต่อมาเมื่อมีการระบาดระลอกล่าสุดที่สถานการณ์มีความรุนแรงกว่าเดิม โรงพยาบาลสกลนครจึงร้องขอให้วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร ผลิตหุ่นยนต์เพื่อนำมาใช้งานเพิ่มอีก ห้า เครื่อง เพราะหุ่นยนต์ส่งเวชภัณฑ์อาหารและยา เป็นตัวช่วยสร้างความมั่นใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ได้
ทางโรงพยาบาลก็ได้ให้ทางวิทยาลัยเทคนิคนะฮะผลิตหุ่นหุ่นยนต์นะครับสามคันแรกขึ้นมานะซึ่งหุ่นยนต์ ตัวนี้นั้นสามารถที่จะ บริการนะฮะรับส่งอาหารนะฮะยาแล้วก็น้ำให้กับผู้ป่วยนะโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องใส่ชุด พี พี อี เข้าไป เอาน้ำเอาอาหารให้กับผู้ป่วยได้นะฮะก็คือใช้รถคันนี้บังคับไปนะฮะซึ่งทางโรงพยาบาลก็ประหยัดนะประหยัดในเรื่องของชุด พี พี อี นะครับซึ่งชุด พี พี อี นั้น ชุดหนึ่งนี่ใส่เสร็จแล้วต้องทิ้งนะฮะอยู่ที่ประมาณชุดหนึ่งประมาณหกร้อยนะฮะหกร้อยกว่าบาทนะฮะวันหนึ่งถ้าอาหารสามมื้อนะครับแล้วก็อาจจะมียาก่อนก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ตีว่าสี่ครั้งนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะครับก็ทางโรงพยาบาลก็ประหยัดงบประมาณส่วนนี้ นะครับแล้วก็พยาบาลไม่ต้องเสี่ยงต่อการที่เข้าไป พบผู้ป่วยโดยตรงนะครับ
นอกจากการสร้างนวัตกรรมหุ่นยนต์ส่งอาหารและยาของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสกลนครแล้ว นักศึกษาและคณาจารย์กลุ่มนี้ยังผลิตรถไฟฟ้าขนส่งญาติผู้ป่วยและผู้ป่วยแบบนั่งจำนวน หก ที่นั่ง และรถไฟฟ้าเคลื่อนย้ายผู้ป่วย โดยใช้ทักษะวิชาชีพมาใช้ประโยชน์จริงในวงการแพทย์เพื่อต่อสู้โควิด ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวก และให้เกิดความปลอดภัยจากเชื้อโรค ให้บุคลากรทางการแพทย์ปฏิบัติงานด้วยความมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน